สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการได้เกมเมอร์นะวันนี้ก็มาอยู่กับผมนายการ์เด้นเช่นเคยนะครับ วันนี้มาอยู่เกม Minecraft นั่นเองนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่เอ่อเซิร์ฟ Minecraft Life Life Harvest นั่นเองนะครับ เป็นแนว Harvest Moon นะครับ ถ้าเคยเคยดูอันเก่าของผม ซึ่งเป็นของ Harvest Moon นะครับ ก็จะรู้ว่ามันเป็นยังไง แนวอย่างนั้นเลยนะครับ แต่ว่าเขาเซิร์ฟนั้นเขาปิดถาวรไปแล้ว แต่อันนี้เขามาเปิดใหม่ ซึ่งไม่รู้ว่าใช่เซิร์ฟเซิร์ฟของคุณกิวหรือเปล่านะครับ เพราะว่าแอดก็ชื่อกิวเหมือนกัน ผมก็ไม่รู้ว่าใช่คนเดียวกันเปล่า แต่เซิร์ฟดีดีขึ้นเยอะเลยนะครับ เพราะว่ามีทั้งเพชรมีอะไรแบบโอ้โหมีให้เล่นเยอะครับ Harvest อันนี้นะ
เฮ้ย
แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้ เดี๋ยว เราจะคู่ เดี๋ยวผมพาไปชมนะครับ ตอนนี้มีน้องผมสองคนนะครับเล่นอยู่ แล้วก็มีคนในบ้านอีกเยอะแยะนะครับ คืออันนี้ยังไม่ได้บอก มาเดี๋ยวเรามาดู spawn กันดีกว่านะครับ
ฮะ ข้างหลัง ข้างหลัง
เอ่อ ด้านขวา นี่ ด้านขวานี้จะเป็นพวกร้านค้านะครับ นี่ มันจะมีเป็น เป็นเอ่ออะไรลอยอยู่ไม่รู้ มันจะบอกอยู่ย่านการค้านะครับ ใช้เงินเงินตรงนี้ซึ่งหาได้จากการเอ่อขุดแร่มาแลกเป็นของเอ่อเป็นเงินอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้สำหรับผู้เล่นใหม่เลยสำหรับใครที่เพิ่งเริ่มเล่นนะครับ แล้วก็เกมนี้เออเทอมนี้สามารถกด V พูดได้นะครับเราเช็ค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 อ้าวไม่กดไม่ได้วะ เออผมดูก่อนปุ่มบังคับ
หนู ไม่ชอบกินหนู
เอ่อ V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  เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูปุ่มก่อน Speak เนี่ยนะครับ กด V พูดนะครับ ซึ่งมันจะโผล่ด้านล่าง สงสัยผมกดถ่ายอยู่มันเลยกดพูดไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันตรงนี้ด้านขวา นี่มีคนทีพีมาแล้ว วันนี้เขาเจ้าประจำนะครับ
นายเอาผัก
นี่นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ โอเคนะครับ เมื่อกี้จัดการพอดีว่าคนนั้นเขาเป็นลูกค้าพวกผมเหมือนเป็นลูกค้าคือสนิทกันนะครับพอแบบ พอเรามาแลกเปลี่ยนของกันอะไรเงี้ยมันก็สนิทกันไปเรื่อยๆรู้จักกันในเกมนะครับ คนเล่นก็โอเคเยอะๆนะครับ เนี่ยชุดก็อาจจะแพงนิดหน่อยก็ซื้อมา ผมใส่ชุดมินเนี่ยนอยู่มินเนี่ยนซึ่งบักนะเห็นดินเอ้ยเห็นหัวมันแบบครึ่งหนึ่งอ่ะ <coughs> นี่ก็เป็นพวกอุปกรณ์เสริม นี้เพชร armlet บาสบาสไอเพชร armlet นี่มันเอาไว้จับสัตว์ใช่ป่ะ
น่าจะใช่พี่
เออ อันนี้ก็มาซื้อกันได้นะ
ใช่
เนี่ยจับแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ เออ ใช่ถูกแล้วพี่ว่าถูกแล้ว เอามาจับไวเวิลไวเวิลซึ่งไปไปได้ในโลกของ เออ โลกของมังกร เสียห้า cash ก็คือต้องเติมนะครับ หรือคุณไปหาซื้อเอาก็ได้ห้า cash เนี่ย แต่ตอนนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมก็เพิ่งเข้ามาเล่น ไม่รู้ว่าเขาไปจับยังไง อันนี้ผมซื้อมาจากผู้เล่นคนอื่นนะครับ ซึ่งไวเวิลด์กดที่ขวาไม่ได้ เดี๋ยวรอรอไปบ้านผมแล้วกัน แล้วเดี๋ยว ผมจะพาไปดูนะครับ อันนี้ขายจิปาถะของซึ่งอย่าซื้อเลยดีกว่า ไม่คุ้มเนาะ อันนี้ก็จะเป็น ขายพวกอะไรอะ่ะ เอ่อ ขายยาผสมพันธุ์ม้า อ๋อ ม้าผสมพันธุ์กันได้เนี่ยบาสมาซื้อนี่ได้ แต่แม่งแพงสัตว์เลยอ่ะ นี่มีม้าดำม้าดักเนตม้าไฟอะไรไม่รู้เนี่ย คือต้องมาหาวิธีทำกันเองนะ เพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำยังไง หรือในเว็บเขาอาจจะมีบอกนะ ผมก็บอกรายละเอียดไม่ได้เพราะผมก็ไม่ได้ติดตามมาก ก็อันนี้เป็นส่วนหน้าการค้านะเสร็จไปแล้ว เรามาดูในส่วนด้านหลังดีกว่า ด้านหลังหลังจากวาร์ปมานะครับ <coughs> ตรงนี้จะเป็นในส่วนของวาร์ปแล้วก็ขาดไม้สร้างบ้านอ๋อจะเป็น quest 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 สร้างบ้านนั่นเองนะครับ หรือ quest หาไม้แหละผมว่านี่นะครับ มันมีหมดเลยคือมันจะรวมนะครับ อาร์ พี จี อะไรเนี่ยเขาจะแบบรวมหมดทุกอย่างเลย แต่ว่าจะเป็นในแนว Harvest นะครับ ก็คือ Harvest มันก็เป็นแบบนี้อยู่แล้วถูกไหมก็ตามนั้นเลยนะครับ นี่จะเป็นที่เลี้ยงผึ้งซึ่งบอกก่อนนะครับ ว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยไม่ได้มีแค่ตัวเดียวตัวตัวสองตัวนะครับ หรือหนึ่งชนิดไม่ใช่นะ มันมีมากกว่าหนึ่งชนิดนะครับ ซึ่งมีเป็นยี่สิบสายพันธุ์ก็มีนะครับ คือแบบเทอมนี้แบบเขาจะจำกัดไว้ว่าขายเออตอนหนึ่งบ้านเนี่ย <coughs> ตอนหนึ่งบ้านอ่ะเขาให้เลี้ยงได้กี่ตัว เดี๋ยวผมพาไปดู ตรงนี้ไม่ค่อยมีอะไรแล้ว มีแค่ warp เนี่ยที่น่าสนใจ ก็เอาเป็นว่าตรงนี้เป็น warp zone นะครับ เราไปดูในส่วนของกฎดีกว่า โอเคนะครับ อันนี้มาดูกฎกัน ห้ามใช้โปรแกรมช่วยเล่นหรือ mod นอกจากเซิร์ฟให้มานะครับ อันนี้เป็นข้อหนึ่ง อันนี้ก็ตามตามกันไป คือหลักสำคัญเนี่ย ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้ว สร้างบ้านลอยฟ้าอะไรต่างๆ แล้วก็ tower นะครับ คือเล่นกันเนี่ยเนี่ยอันนี้นะครับ ห้ามเลี้ยงสัตว์เกิน ยี่สิบ ตัวต่อชนิด คือหนึ่งชนิดเนี่ยห้ามเลี้ยงเกิน ยี่สิบ ตัวไม่งั้นมันจะทำให้เซิร์ฟ lag นะครับ แล้วถ้าแอดมินหรือ staff ไปเจอเนี่ย เขาจะฆ่าทิ้งนะครับ หรือตักเตือนก่อนตอนแรกนะครับ เราก็ต้องมาฆ่าเอง ห้ามสร้างที่ปั๊มเวลนอกจากกรง spawn นะครับ แล้วก็กรง monster ห้ามขัง monster เกินร้อยตัวโดนทุบ แล้วก็ห้ามก่อกวนแอดมินอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็มีช่วงโปรโมชั่นคูณสองอะไรต่างๆ อันนี้จะเป็นเอ่อคาสิโนแอดเขาปิดอยู่ อันนี้จะเป็นนักการพนัน มันก็ไม่ค่อยมีอะไร ตัวนี้มันมีแค่สนใจแค่บางอย่างนะ แล้วก็เป็น quest นู่นนี่นั่นนะครับ นู่นนี่นั่นนี่นั่นนู่นอะไรเงี้ย นี่ไม่ค่อยมีอะไรแล้วไม่ค่อยน่าสนใจ ส่วนใครจะหา protect เนี่ย ผมลืมพูดตั้งแต่เริ่มเริ่มนะครับ คือ protect อยู่ด้านขวาย่านการค้านะครับ เดี๋ยวพอเจอเจอกับดาปิดแล้วใช่ไหมนี่มาเจอคนนี้นะครับ ขาย protect เนลวอชชี่นะครับ นี่ขาย protect เออหินพวกนี้เงิน cash นะครับ คือเราต้องเติมเอาเท่านั้นนะครับ แล้วก็เงินนี้ก็หาได้เห็นไหมเงิน cash จะใหญ่หน่อย พื้นที่จะแรนิดนึงนะครับ พื้นที่มันจะใหญ่มากสำหรับคนที่มีเงินก็มาเติมกันหรือใครเงินเหลือๆนะครับ ส่วนอันนี้พอเรามาทางด้านหน้าใช่ไหมจะมีแจกนะทุกสิบเก้านาทีนั่นเองหรือยี่สิบนาทีแหละ อันนี้จะเป็นในส่วนของรับขายผักขายแร่นะครับ ทางด้านหน้าของ spawn ซึ่งขายดีสุดก็จะเป็นสตรอเบอรี่นะครับ แล้วก็เอ่อองุ่นพวกนี้จะขายได้ดี ซึ่งตอนนี้ผมปลูกองุ่นอยู่นะครับ เพิ่งเงินไม่พอปลูกได้แค่ต้นเดียวนะครับ อันนี้จะรับซื้อแร่ คือ คือใครอยากจะบริจาคบริจาคหน่อยก็ดีนะ ขอเป็นองุ่นหรือสตรอเบอรี่ก็ได้นะรวยๆหน่อยก็มาบริจาคนะ คือมีปลูกได้แค่ต้นเดียวมันทำหายไม่ได้เลย คือหนึ่งชุดถึงจะได้เงิน ถูกไหมหนึ่งชุดถึงจะได้เงินทั้งหมด เอ่อแปดดอลแปดดอลก็ไปซื้อได้แค่ถุงหนึ่งเอง ซึ่งเราต้องการเงินจำนวนมากเนี่ย ส่วนใครชอบขุดแร่นะครับ ก็เอามาขุดเลยแล้วเอามาแลกเปลี่ยนกับพวกนี้ได้นะครับ ดึงมาเลย ซึ่งผมไม่มีก็ไม่ขายไม่เอา อันนี้ก็จะเป็นเอ่อพวก quest หาแร่อะไรต่างๆ ทำเสร็จก็มาเอ่อรับ quest นะครับ รับของรางวัล ตรงนี้จะเป็นคนขายเมล็ด นี่พวกนี้คือดินเนี่ยจะแพงมาก ซึ่งผมซื้อได้แค่สี่อันเอง คือคุณถ้าซื้อดินเนี่ย ดินปลูกผักต้องซื้อดินปลูกผักต่างหากนะ แล้วก็ซื้อบัวรดน้ำไป คือเอาไปวางปุ๊บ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 ใช้ที่ขุดอิโต้เพชรเงี้ยขุดไปแล้วก็เอาขึ้นมือได้นะครับ แล้วก็เอาไปวาง แล้วก็ขุด แล้วก็เอาน้ำมันมาลดตรงพื้นดินนะครับ ให้เอ่อต้นไม้เนี่ยมันรับสาเอ้ยรับน้ำขึ้นไปนะ ไม่รู้ว่าถึงเท่าไหร่ สี่หมื่นหก สองหมื่นหกหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวไปดูที่บ้านดีกว่านะครับ คืออันนี้จุดหนึ่งอ่ะเนี่ยเห็นไหมสตรอเบอรี่สิบเอ็ดบาทแพงมาก ผมบอกเลย คือเขาทำมาให้สมดุลอ่ะ คือต้องขยันนะ นี่แอดมินนะครับ เอ้ยไม่ใช่แอดมินนี่ผู้พัน อันนี้เขาแก้พวกของอะไรต่างๆอยู่ อ๋อ quest อีก เนี่ย ตรงนี้ส่วน spawn มันไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะครับ ผมก็พูดไปซะเออเกือบทุกอย่างแล้วนะครับ ในส่วนที่สำคัญสำคัญ ส่วนเสริมผมยังไม่ได้พูดนะ เพราะส่วนเสริมมันมีเยอะมากเลยนะครับ ส่วนเสริมมันเอ่อก็พวก quest เสริมอะไรอย่างเงี้ย คือใครชอบทำ quest ก็เสริมนี้ก็โอเค แถมมีดาบ ดาบอะไรต่างๆ เยอะแยะเลยนะครับ ซึ่งใครชอบแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ก็เซิร์ฟนี้ก็พอๆกันนะแต่แค่ว่ามันไม่ใช่แนวเก็บเวลเหมือนเซิร์ฟนั้นนะครับ นี่มันต้องเป็นอย่างนี้ <coughs> ไอเทมเสริมสวยนี่เป็นผู้หญิงอะไรอย่างนี้ก็มีนะ คือก็ไปหาหากันเองอ่ะ มันกดพูดกันได้ กดตัว V พูดอะครับ แล้วมันจะขึ้นด้านขวาล่างเนี่ย ไอตรงไม้ stick เนี่ยแท็บเลยไม้ stick อีกอ่ะ จะขึ้นว่าเราพูดอยู่นะครับ คือพูดแล้วก็พูดกันอย่างเงี้ย อย่าไปเกรียนเขานะ พูดกันแบบเล่นดีๆเนาะ ส่วนใครแบบมีของบริจาคแล้วทีวีมาหาผมเลยนะ ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงยากจนนะครับ ต้องการเมล็ดปลูกผักเป็นอย่างมาก เนี่ย เนี่ยก็เติมไม่ต้องเติมหรอกนะ ก็หาซื้อของกันไป แต่ใครอยากอุดหนุนก็เติมไปนะครับ คือหาช่วงโปรโมชั่นคูณสองก็เติมไปเนี่ย พวกดาบนะครับ นะ ฟันแตกตีบวกอะไรต่างๆเนี่ยนะ ดาบก็สวยนะ ไม่ใช่ว่าไม่สวย เนี่ยแนวทำเป็นแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ผสมกับเออเซิร์ฟ Harvest ได้เลยเนาะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจบในส่วนนี้ไม่ได้ เดี๋ยวเราไปที่บ้านกันดีกว่า โอเคนะครับ ตอนนี้อยู่ที่บ้านผมแล้ว เอาใครตายวะ ครูแคร์ตาย นี่ตูนนะ คุณตูน น้องตูนนั่นเอง อย่างที่รู้กันนะครับ น้องตูนที่เราเล่นกันในหลายคลิป น้องตูน แล้วก็อีกคนนึง แบรี่ ไปไหนแล้ว แบรี่อันเรนเร็ว เดอะแฟต ต้องรีบมา เดี๋ยวผมขอขยายหน้าจอก่อนนะครับ กดพูดเป็นไง ไหน บาสอยู่ไหน โอเคนะครับ เมื่อกี้ผมหยุดไป อันนี้ อ่ะ บาสลองพูดหน่อย
ฮัลโหล
เห็นไหมครับ ข้างบนจะขึ้น จะขึ้นด้านขวาว่า เออมีคนพูดอยู่นะครับ ซึ่งอันนี้กดตัว V มันจะพูดได้นะครับ เนี่ยก็มาเล่นกับเพื่อนๆ จะได้คุยกันง่ายๆนะครับ เนี่ยเวลาเจอใครก็กดพูด กดพูด ใครมีไมค์ดีก็กดพูดนะ เพื่อนจะได้รู้เรื่องเนาะ ตอนนี้ผมก็ทำการปลูกผักอยู่นะ พืชผักสวนครัว ซึ่งเติมไปแล้ว ผมขอบอกก่อนนะครับ ว่าผมไม่รับคนเพิ่มนะครับ ทีนี้ผมรับแต่คนรู้จักนะครับ ก็คือต่างคนต่างเล่นดีกว่าเนาะ มันจะสนุกกว่า อันนี้ผมพูดจริงนะครับ แล้วก็ redstone เนี่ยไม่สามารถวางได้นะครับ เพราะว่า เขากัน lag หรือกันปั๊มของนั่นเองนะครับ นี่ด้านล่างเนี่ยผมพาไปดู ตอนนี้ยากจนเป็นอย่างยิ่งนะครับ นี่แล้วก็มีนี่ยูโยอะไรวะ นี่เป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ ซึ่งไม่ได้มีแค่นี้มีทั้งช้างแมงป่อง มีตัวเพียบเลยเนาะ นะก็น่ารักดีนะครับ เอาไปเลี้ยงเลี้ยงกันได้ มีเสียงด้วย อันนี้ผมปลูกข้าวอยู่ใต้ดินนะครับ นี่ต้นไม้โตแค่เนี้ย เนี่ยนะครับ คืออย่างที่ผมบอก เนี่ยพอเอาบัวบัวรดน้ำเนี่ยมา มาลดตรงนี้ ให้มันได้รับน้ำนะครับ เวลาเติมน้ำก็เนี่ยอยู่ในน้ำแล้วกดคลิกขวาจะเติมเต็มถังเลย ตรงนี้น่าจะถึงประมาณสักสองหมื่นหรือสามหมื่นหรือสี่หมื่นนี่แหละ ผมจำไม่ได้ มันถึงจะโตนะครับ ประมาณโตสามครั้งเนี่ยนะครับ ครั้งที่สามเนี่ยจะเป็นออกออกผลนะครับ แต่อันนี้มันจะยังไม่ออกนี้คือโตขั้นที่หนึ่งอยู่ ก็คือต้องรอไป ต้องเน้นรอนะครับ แล้วคุณคิดดูอะกว่าจะได้หกสิบสี่อันนะ โอ้โห นี่รอมาตั้งแต่ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ยกว่าจะได้ กว่าจะได้ผลหนึ่งอย่างเงี้ย คุณคิดดูดิกว่าจะได้หกสิบสี่อันอย่างเงี้ย โอ้โห ประมาณนักเล่นไปจนตายแหกอะคุณกว่าจะได้แบบดินร่วน แบบเป็นเซตเป็นเซตเป็นเซตอย่างเงี้ย คือคุณต้องขยันจริงๆ เนาะ คือตรงนี้มันไม่ค่อยมีอะไรแล้ว เนี่ย มันก็ไม่มีผมก็อัปเกรดบ้านอยู่กับน้องๆนะครับ เนี่ยส่วนใครจะมาเล่นนะครับ ก็ ทักผมได้นะครับ เออผมได้ให้เงินผมได้นะกำลังยากจนนะครับ อ่ะเป็นเอาเป็นว่าตอนนี้ผมอธิบายทุกอย่างไปหมดแล้วว่าเดี๋ยวเราไปติดตามกันใน อี พี สอง หรือ part หน้าดีกว่านะครับ ผมจะมาอธิบายในส่วนเสริมหรือภารกิจต่างๆแล้วกันนะครับ หรือว่ามีอะไรเพิ่มเข้ามาผมจะอธิบายให้ฟัง สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย